สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันกับแมวเหมียวเบลเยียมชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินอาหารบ้านๆนะคะ คิดอยากกินมาโดนแล้วค่ะพี่น้องซื้อบักแตงโมมายามใดก็บ่ได้กินจักเทื่อนะคะ ลืมข้าวก็มีแต่เอาทิ้งค่ะพี่น้อง รอบนี้ก็เลยสิเอาบักแตงโมมาตำสู่เบิ่งนะคะ พี่น้องคะแซ่บๆนำกันโอ้ยน้ำลายแตก ไอ้ผักของแมวเหมียวกะมีหลายอย่างค่ะพี่น้อง ก็มีอันผักอันนี้ แซ่บๆกรอบๆกับถั่วลันเตา ผักคุณตูพี่สาวเพิ่นให้มาสำคัญที่สุดเลยนี่ ผักหมผักหมไทยจ้ะพี่น้องค่ะเพิ่นเอามาปลูกได้กินค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักดอกแคฝรั่งค่ะพี่น้องโอ้ย เว้าหลายยายความ หิวค่ะมากินนำกันคนไทยในเบลเยียมค่ะพี่น้องค่ะ กินหยังอยู่จังใดมาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะเอ้ย น้ำลายแตก บักนาวกับเบิดค่ะพี่น้องค่ะก็ใส่บักขามเปียกแทน อืม ครับ สมัยสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง สิตำใส่อั่น หมากสีดาอ่อนอืมผู้ใดเคยกินแหน่ใส่ปูดองแฮ่งแซ่บเข้ากันคัก อืม ผักหม กับดอกแค แมงลักงามงาม เส้นมาม่า หิวข้าวต้มเส้นขนมจีนบ่ทันอันนี้เร็วกว่า แมวนี่ชอบกินผักลวกค่ะพี่น้อง อืม หอมค่ะ แซ่บแฮง อืม อืม ผักหม กับสะเดา เอ้ย ผักแคฝรั่ง เข้ากันมากเลย อืม อืม ไปแล้วจ้าพี่น้องคะ อิ่มแล้วลงเวทีได้นะคะ พี่น้องหิวคักหิวแน่ <laughs> หิวบ่ปากบ่ติงรอบนี้ค่ะพี่น้องคะ คือว่าแซ่บนัวอีหลีลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ผู้อยู่เมืองนอกนะคะ พี่น้องถ้าบ่มีบักแตงโมน้อยบักแตงโมบ้านเฮากะลองซื้อบักแตงโมแล้วเฮาก็กินเนื้อแดงแล้วเฮากะลองเอาเปลือกหนาๆของเขานะคะขาวๆนะเอาลองมาตำเบิ่งนะคะแซ่บจ้า ผักหมก็แซ่บแซ่บพี่น้องขออนุญาตไปกินต่อกันเด้อค่ะจั่งพ้อกันใหม่เด้อสำหรับพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์กะตอบช้าแหน่ก็ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้กะถึงงานราษฎร์งานหลวงก็หลายหลายจ้ะพี่น้องค่ะปานนั้นข้าราชการพู้นเด้ <laughs> บ่แม่นหยังค่ะช่วงหน้าร้อนนี่กิจกรรมลูกก็เยอะกิจกรรมครอบครัวก็เยอะค่ะพี่น้องหน้าหนาวก็เข้ารูเหมือนหนูแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะจั่งพ้อกันโอ้ยน้ำลายก็แตกจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายค่ะ